FM 105 Smile Thailand
เรามาตามข่าวต่างประเทศกันเอาเรื่องไหนก่อนดีครับพี่บุญรัตน์ครับ
ค่ะ อยากได้เรื่องอะไรคะ
อยากได้เรื่องอะไรผมขอตกเบิกเล็กนิดเดียว
คือตอนนี้เรื่องของว่าที่นายกคนที่30ซึ่งจะใช่ไม่ใช่เนี่ยนะคะกำลังเป็นประเด็นใหญ่
เอาก่อน เอาฮะ
ทีนี้กำลังพูดว่าเอ๊ะทำไมเขาพูดอะไรออกมาเหมือนท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองไม่รู้อะไรเลย
ครับครับ
นะคะ อย่างเช่นที่เลือกบอกว่าลดงบประมาณทางทหารยุบกอรมนนโยบายต่างประเทศอย่างงู้อย่างนี้ออกมา
เออ ครับ
ทีนี้ก็มีคนที่เขารู้เรื่องหลักสูตรการเรียนปริญญาโทของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด
อ่าฮะ
ที่พิธาไปเรียน
ครับ
แล้วก็เลยได้ร้องอ๋อไง
ฮ่าฮ่า
เพราะว่าหลักสูตรการเรียนเขาก้าวหน้ามากเลยสำหรับคณะที่พิธาเขาเรียนนะคะ
ครับพี่เวลาผมขอทวนนิดเดียวสำหรับคุณผู้ฟังที่อาจจะไม่ได้ตามคือคุณพิธาเนี่ยแกเป็นนักเรียนที่เก่งคนหนึ่งเลยทีเดียวคือเรียนนิวซีแลนด์เรียนเข้าใจว่าเรียนอังกฤษด้วยกลับมาเรียนไทยแล้วก็ไปเรียนอเมริกานะครับปริญญาโทเนี่ยจาก Harvard แล้วก็ MIT ซึ่งแน่นอนมันเป็นสุดยอดมหาวิทยาลัยของอเมริกาของโลกก็ว่าได้เนี่ยจบ2ใบเลยปริญญาโททีนี้หลังจากขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยคนก็ไปค้นว่าเอ๊ะแกได้ทุนไหมโอ้ก็ตอบกันใหญ่เลยว่าทุนมันก็ได้กันเรื่อยๆแหละมันไม่จำเป็นต้องเป็นคนแรกขณะเดียวกันเนี่ยได้เหรียญทอง อันดับหนึ่งเกียรตินิยมอันดับหนึ่งไหมก็เป็นคำถามตัวโตๆค้นกันใหญ่ฮาร์วาร์ดทั้งหลายไปค้นกันใหญ่พี่บุญรัตน์เองก็ได้ข้อมูลมาเช่นเดียวกันเขาเรียนกันยังไงฮะต่อฮะ
พี่ก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองนะคะแต่
โอ้แต่อันนี้ของเราเอง
มหาวิทยาลัยแค่จุฬา
ใช่ใช่
แค่จุฬานิเทศจุฬา
<laughs> ครับครับครับ
นะคะ คนละคนเรียกว่าไม่ได้ไปกล้าบังอาจเทียบอะนะคะ
ครับครับ
วิธีการเรียนเขาเนี่ยถ้าเราคิดแบบเป็นนักการศึกษา ก้าวหน้าดีนะ
ครับ
แต่ว่าที่บอมาคิดย้อนกลับกับการที่เขาให้สัมภาษณ์เรื่องของเรื่องต่างๆว่าทำไมเขาไม่รู้อะไรเลยถึงพูดมาอย่างงู้อย่างนี้เนี่ย
ฮะ
เขาก็เข้าใจคือผู้รู้ที่พี่ไปอ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าคณะนี้เขาจะไม่เรียนอดีตไม่เรียนประวัติศาสตร์ไม่เรียนข้อมูลไม่มีตำราเรียน
โอ้
แต่เขาให้เรียนเพื่อค้นหาอนาคตนั่นคือไปคุยกับคนนู้นคนนี้ร่วมกันหาอนาคตว่าเป็นยังไง
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าไปเจอคุยคนที่อาจารย์แนะนำมาแล้วป้อนข้อมูลล้างสมองอย่างที่เป็นอยู่อย่างนี้ออกมาเนี่ย
อืมฮึ
เขาก็จะเชื่ออย่างนั้นเพราะเขาไม่มีความเปรียบในอดีต
โอ้ครับ
เราเป็นนักข่าวเนี่ยเวลาเขาถามบอกว่าพี่บุรัตน์เรียนได้อย่างนี้ออกมาเนี่ยพี่บอกหน่อยการเป็นนักข่าวมีเคล็ดลับอะไร
อืม
พี่บอกมีแค่3ตัว
อืม
ที่จะทำให้คุณเป็นนักข่าวที่มีคุณภาพ
ครับ
1คุณต้องรู้อดีต มีข้อมูล
ครับ
คุณต้องรู้ปัจจุบันแล้วคุณทำนายอนาคตได้
อืม
สามข้อนี้ทำให้พี่เป็นตัวตนแบบทุกวันนี้ได้คือการเรียนรู้ แต่ปริญญาโทของที่ฮาร์วาร์ดที่พิธาเรียนเท่าที่รู้เนี่ยนะคะ
อืม อือฮึ
เขาไม่คุยเรื่องอดีตเขาคุยแต่อนาคต
อืม อืม
พอคุยอนาคตคุณไม่มีความเปลี่ยนไง
อืม
คุณคุยบอกว่าคุณบอกว่าตัดลดงบประมาณกลาโหมของไทยต้องเป็นเรื่องของเอก ไม่ให้ทหารมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
ฮะ
คุณไม่เปรียบเทียบเหรออเมริกาก็มีทหารเป็นรัฐมนตรีกลาโหมงบกลาโหมของอเมริกาขณะนี้สูงที่สุดในโลก
อือฮึ
เปอร์เซ็นต์การเพิ่มของงบกลาโหมปีที่แล้วของอเมริกาสูงที่สุดในโลก
อืม
จำนวนทหารของเขาเกณฑ์ก็มีนะคะไม่ใช่ว่าสมัครใจนะคะ
ครับ
ก็สูงแล้วส่งไปทำสงครามในต่างประเทศ คุณไม่มีข้อมูลพวกนี้แต่คุณมาพูดเปล่าเปล่าเปล่า
อืม
แม้กระทั่งการประชุม G7 ที่ญี่ปุ่นที่เพิ่งหมดไปเนี่ย
อะฮะ
ญี่ปุ่นจากเดิมหลังสงครามโลกที่สองที่รัฐธรรมนูญที่สหรัฐเป็นคนจับมือให้เซ็นเขียนเนี่ย
อืม
เขาไม่ให้มีกระทรวงกลาโหมเขามีกองกำลังป้องกันตัวเอง
ครับ
แล้วงบก็จะอยู่ในระดับที่ต่ำแค่ป้องกันตัวเองเพราะว่ากลัวว่าญี่ปุ่นจะกลายมาเป็นเชิดชูลัทธิทหารเหมือนในอดีต
อือฮึ
นะคะ
ครับ
แต่พอเกิดสงครามที่อเมริกาจะบุกอัฟกานิสถานบุกอิรัก
อืม
จอร์จ W. บุชพูดเลยนะคะเป็นเราจะสร้างระเบียบโลกใหม่คำนี้ต้องจำไว้นะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ไม่พวกเขาก็พวกเรามีแค่สองพวก
ฮะ
เปิดช่องให้ญี่ปุ่นสามารถมีทหารมีกองทัพของตัวเองได้แต่ญี่ปุ่นแรกๆเนี่ยเป็นกอง
อืม ครับ
กองกระทรวงกลาโหมก็จะเน้นเรื่องของการรักษาพยาบาลมากกว่า
ครับ
ยังไม่ไปส่งทหารทำอะไรพวกนี้ออกมา
อืมๆ
แต่นับวันตอนนี้เนี่ยอเมริกายิ่งดึงญี่ปุ่นเข้ามาเป็นพันธมิตรทางทหารมากขึ้น
ครับ
อย่างกลุ่มจตุภาคีญี่ปุ่นอินเดีย สหรัฐออสเตรเลียก็คือปิดล้อมจีน
อืมอืม
นะคะนี่มาทางนี้มาประชุม
ครับ
กลุ่ม G7 ก็เอาเซเลนสกี้ ยูเครนมากอดคอกับญี่ปุ่น
อือฮึ ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วญี่ปุ่นบอกว่าจะส่งรถลำเลียงก็คือเครื่องอุปกรณ์ทางทหารเอาอย่างนี้กัน ให้ทางนี้นี่ญี่ปุ่นกำลังเพิ่มบทบาททางทหารมากขึ้นมากขึ้น ตามแรงกดดันของสหรัฐการเปิดช่องของสหรัฐ
อืม
ออกมา
ครับ
จากกองกำลังป้องกันตัวเองจนตอนนี้หมายถึงว่าพร้อมที่จะสนับสนุนการทำสงคราม นะคะทางอ้อมถือว่าทางอ้อมแล้วกัน
อืม ครับ
แล้วมาเทียบกับของเราเราจะให้ยุบกอรมนลดงบประมาณทางทหารขอถามหน่อยนะคะว่า ทุกประเทศจะมีหน่วย เขาเรียกว่าหน่วยข่าวกรองของตัวเองซึ่งจะเป็นกำลังหลักในการรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะได้มีมาตรการป้องกัน
ฮะ
อเมริกามี CIA FBI หน่วยรักษาความมั่นคงซึ่ง
อืมอืม
จากข้อมูลที่เคยรู้ว่าตอนก่อเกิดกรณีเขาเรียก Prism Gate นะคะ
ครับ
ที่มีการ ลักลอบนำข้อมูลจากหน่วยรักษาความมั่นคงจากหน่วยความมั่นคงแห่งชาติของอเมริกาออกมาเนี่ย
ครับ
อเมริกาดักฟังโทรศัพท์ ดักฟังความเคลื่อนไหวของคนของประชากรทั่วโลกเนี่ยกว่า 2,000 ล้านคน
อืม
แล้วเรามายุบกอรมนแล้วเราจะมีอะไรที่จะติดตามความเคลื่อนไหวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์ไม่สงบสุขทางภาคใต้
อืม
แล้วคุณจะพึ่งพาใคร
ครับ
คือเขาพูดแบบมองในอนาคตแต่คุณไม่ดูประวัติในอดีตไงว่าเป็นยังไง
อืม อืม
นี่คือความไม่รู้จะเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามเนี่ย
ครับ
ทำให้เราเป็นห่วงมากและทำให้คุณดำเนินนโยบายแบบตาบอดคลำช้างได้
อืม ฮะ
หรือฟังคำสั่งจากมหาอำนาจ
ครับ
เราไม่พูดถึงการที่คุณไม่ทำใดคุณก็จะเริ่มต่อต้านจีน
อืม
อเมริกาอังกฤษพูดเลยว่าจีนเป็นภัยคุกคามอันดับหนึ่งถามว่าคุณเอาอะไรหลักฐานอะไรมา
ครับ
จีนยังไม่เคยทำสงครามกับประเทศไหนเลยนะคะ
อืม
แต่อเมริกาส่งทหารไป9ประเทศคนตาย11ล้านคน
อืม อือฮึ อืมอืม
แล้วคุณเป็นภัยคุกคามได้ภัยคุกคามของคุณอย่างเดียวคือจีนเป็นมหาอำนาจแล้วมีหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง
ฮะ
นำความเจริญนำความร่วมมือทางเศรษฐกิจไปยัง3ทวีป
ครับ
แล้วคุณก็เลยบอกว่าจีนเป็นภัยคุกคามยิ่งกว่าการก่อการร้าย
อ้อ
แล้วว่าที่นายกของเราที่สถาปนาตัวเองขึ้นมาเนี่ย
ฮะ
ก็เชื่อตาม
อืมอืมอืมเอ๊ะจีนเป็นภัย
คุณไม่ค้นคว้าเหรอ
จีนเป็นภัยคุกคามนี่เขาคุกคามใครเขาไม่ได้คุกคามไทยเนี่ยฮะ
นั่นสิแล้วอ้างลอยๆไม่
<laughs> คือ
มีการอ้างหลักฐานอะไรทั้งสิ้น
คืออันนี้ตั้งหลักนิดนึง เข้าใจฮะ
อ้างลอยๆพยายามจะสร้างหลักฐานก็ทำเรื่องไต้หวันขึ้นมา
ครับ
แต่ไต้หวันจีนก็ยังไม่ได้บอกเลยแล้วว่าจะบุกบอกยกเว้นบอกว่านี่ไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน
ฮะ
ถ้าคุณไม่ดิ้นรนแบบว่าอยากจะต้องแยกตัวเป็นเอกราชอย่างงู้อย่างนี้เนี่ย
ครับ
เขาก็ให้สถานะห้อง ไต้หวันเนี่ยเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่เป็นมาดังปัจจุบัน
อือฮึ
แต่ถ้าคุณดิ้นรนภายใต้ความร่วมมือกับสหรัฐฉันจะแยกตัวเป็นเอกราชฉันจะบูอย่างนี้จีนเขาบอกเขามีสิทธิ์
อืม
ตามที่เขาเคยบอกแล้วว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนมาตั้งแต่ประวัติศาสตร์
ฮะอืม
ใช่ไหมคะแล้วเราไปยุ่งอะไรกับเขา
ครับ อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่ต่อสู้กันมาในอดีตคือความรู้
อือฮึ
แต่ความรู้ของปัจจุบันเนี่ยตอนนี้คือตัดตอนความรู้ในอดีตอ้างว่าเป็น เป็นเรื่องไม่สำคัญแต่ถ้าคุณไม่มีความรู้ในอดีตคุณจะรู้อนาคตไหม
ครับ ฮะฮะ ในขณะที่พี่บุญรัตน์คือ
ค่ะ
MOU ที่ประกาศเนี่ยก็พูดถึงนโยบายต่างประเทศที่จะทำให้สมดุลเช่นเดียวกันแต่ว่าแน่นอนว่าไอ้เจ้าทิศทางก่อนหน้านี้ของรัฐบาลไทยซึ่งตอนนี้ก็เป็นข่าวต่างประเทศไปทั่วโลกในการที่พรรคก้าวไกลเขาได้ที่หนึ่งสอบได้ที่หนึ่ง <laughs> สอบได้ที่หนึ่งหมายความว่าเป็นพรรคที่ได้ที่หนึ่งระดับ150เสียงจาก500เสียงเนี่ยนะครับก็กำลังจัดตั้งรัฐบาลซึ่งก็ยังอยู่ระหว่างทางเป็น status quo คือมันก็ยังจัดตั้งไม่ได้อะพี่บุญรัตน์จนกว่ามันจะมามีการตั้งนายกรัฐมนตรีก่อนจากที่เราทราบทีนี้ก็มีข้อหนึ่งที่พูดถึงนโยบายสมดุลแต่ว่าเอ๊ะพอมองถึงสิ่งที่เป็นนโยบายและคำวิพากษ์วิจารณ์มาก่อนหน้านี้ เราเกรงว่าสมดุลมันจะเสียไปหรือยังไงครับพี่บุญรัตน์ครับ
คือเสียไปตั้งแต่วันแรกที่คุณช่ออะไรทั้งพวกนี้นะคะแล้วหลายคนพูดมา
ฮ่าฮ่า
นะคะ
ฮ่า
พูดหนึ่งมองจีนเป็นศัตรูบอกเป็นเผด็จการ
อ่าอ่าอ่า
เป็นอำนาจนิยม
ฮ่าฮ่า
ไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะว่าเขาจะเน้นประชาธิปไตย
ครับครับครับ
นะคะ และบอกว่าที่ไม่ใช่ประชาธิปไตยคืออำนาจนิยมแต่ถามว่า
อืมอืมอืม
ระบอบการปกครองโลกตั้งแต่อดีตเนี่ยมีหลายระบอบไม่ใช่ประชาธิปไตยผูกขาด
ฮ่าฮ่า
และประชาธิปไตยก็มีหลายระดับด้วยทุกประเทศจีนเขาบอกว่าก็เป็นประชาธิปไตยระดับหนึ่งของเขา
ครับ อืมอืม
ใช่ไหมคะ
อืมอืม
เสร็จแล้ว ที่สำคัญคือถึงจะเป็นเผด็จการเป็นอำนาจนิยมเป็นอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
เราสามารถอยู่ร่วมกันได้โดยไม่จำเป็นจะต้องเป็นศัตรูว่าไม่เหมือนกันระบอบการปกครองไม่เหมือนกันปั๊บเป็นศัตรู
ฮ่าฮ่า
แล้วคุณพูดมาคุณไม่ศึกษาประวัติศาสตร์ในช่วงแค่ที่พี่เริ่มเป็นนักข่าว
อืม อืม
ช่วงเขมรแตกแล้วเวียดนามบอกจะบุกไทยภายในไม่กี่ชั่วโมงถึงกรุงเทพ
ครับ ครับ
แล้วมีใครบ้างอเมริกาสะบัดก้นทิ้งไทยไปแล้ว
ฮ่า
มีจีนค่ะที่เป็นคอมมิวนิสต์ที่คุณด่าเนี่ยมาช่วยไทยด้วยการไปยกทัพทำกดดันทางชายแดนทำสงครามชายแดนกับเวียดนามตอนเหนือ
ครับ เวียดนาม อืมอืมสงครามสั่งสอนนะครับอืมอืม
แล้วให้เวียดนามถอนทหารที่กำลังอยู่ที่เขมรเต็มแน่นที่เขมรเตรียมที่จะมา
อ่า ครับครับ
บุกไทยถ้ามีอะไรจุดชนวนนิดนึงเนี่ย
ครับ
นี่คือเรื่องหนึ่งแล้ว
ฮ่า
นี่ในยุคที่พี่ทำข่าวแล้วนะคะ
ครับ พี่บุญรัตน์ทำข่าวมาก็ไม่มากระดับ
เรื่องที่สองคือ IMF
50 ปีเท่านั้นใช่ไหมครับพี่บุญรัตน์ทำข่าวมาระดับ
ค่ะ
ครึ่งศตวรรษเท่านั้นเองไม่ใช่ครึ่ง decade ไม่ใช่ครึ่งทศวรรษนะคุณผู้ฟังอย่าฟังผิดครึ่ง century เท่านั้นเอง <laughs> โอเค IMF ครับพี่บุญรัตน์ครับ IMF
IMF ก็คือกรณีที่เราเกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง
ฮะ
แล้ว อเมริกาซึ่งในยุคนั้นคือบิลคลินตันที่เป็นบิดาบอกอ้างว่าเป็นบิดาประชาธิปไตยยุคใหม่เนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ ครับครับ
บอกไม่ช่วยเลยเขาบอกว่าไม่เกี่ยวกัน
อือฮึ
ไม่เกี่ยวกันตะวันตกไม่มาเลยแถมยังถือโอ้โหถือเงินหอบเงินโตมาซื้อสถาบันการเงินของเราในราคาถูก
อืมอืม ต้มยำกุ้งอะไร ครับอะไรที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทย
กดดันให้ราคาตกลงด้วยการอ้างเรื่องว่า
อ่า
จะให้ใช่ไอ้ลดค่าของความน่าเชื่อถือของสถาบันการเงินซึ่งสมคบคิดกับบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือ
ครับครับ เออซื้อของถูกมาช้อนของถูกอืมอืมครับครับ
แล้วซื้อยังไงราคาถูก มีจีนเป็นประเทศแรก
ฮะ
ยื่นมือมาช่วยเหลือทันที
ครับ
เพราะอีก2 วันญี่ปุ่นตกตื่นตระหนกว่าจีนมายื่นมือช่วยเหลือมาสร้างอิทธิพล
ก็ต้องมาช่วยเราญี่ปุ่นก็ช่วยอืมอืม
ญี่ปุ่นถึงตามมาเป็นประเทศที่สอง
ครับครับครับ
ตอนนั้นก็นั่งทำข่าวอยู่ค่ะ
ครับอืม
แล้วต้องศึกษาเรื่องภาษาเศรษฐกิจจนกระทั่งโอ้โหจดเป็นสมุดเล่มโตเลยว่าไอ้ศัพท์คำนี้มันคืออะไรมันมีความหมายอะไรๆออกมานะคะ
ฮะ ครับ ครับ
จนเราเข้าใจออกมา
ครับ
นี่คือแค่สองเหตุการณ์ใหญ่เท่านั้นเรายังไม่พูดถึงเหตุการณ์อื่นๆที่
อืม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  เข้าใจเข้าใจ
ตอนนี้เรากำลังพัฒนาเศรษฐกิจก้าวไกล ก้าวหน้ามาเอาอย่างนี้กัน
โอ้ก้าวไกลก้าวหน้าด้วยพี่บุญรัตน์แอบเชียร์
ลุงตู่8
<laughs> ครับ
คือ8 ปีที่ลุงตู่สร้างความเจริญทางด้านถนนหนทางเนี่ย
ครับครับ
ก็คือส่วนหนึ่งสามารถต่อเชื่อมกับหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางที่เป็นกิ่ง
อืมอืมอืมฮะ ครับ
ที่ไปถ้าเราสามารถส่ง สินค้าผ่านท่าเรือน้ำลึกกัมพูชา ไปทางพม่าไปทางปากีสถานคือเส้นทางที่มีแต่ความเจริญทางเศรษฐกิจใหญ่โตถ้าคืบหน้าต่อไป
อือฮึอือฮึ ครับ
คุณไม่มองด้านนี้คุณมองเป็นศัตรูเป็นศัตรูแล้วเราเสียเปรียบแล้วอเมริกาเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ได้อีกเนี่ย1
อืมอืมอืม ห้า
มิถุนายนนี้ค่ะ
อืมอืมอืม
เป็นวันดีเดย์ว่ารัฐสภาจะยอมประนีประนอมกับรัฐบาลขยายเพดานหนี้ไหม
จะขยายเพดาน อือฮึ ครับครับ
ถ้าไม่ขยายเพดานหนี้อเมริกาก็แทบจะล้มละลายเหมือนเมื่อ10 กว่าปีก่อนนู้น
ฮ่าฮ่า ครับ
แล้วดอลลาร์ก็ยิ่งไร้ค่าเรื่องน้ำมัน
อืม
นี่คุณจะเลือกคบมิตร เลือกเลยว่าฉันจะต้องคบมิตรบิดาของคุณ แล้วมองอีกประเทศหนึ่งเป็นศัตรูแต่ขณะที่ความเจริญทางเศรษฐกิจความมั่งคั่งของคนไทยเนี่ย ขึ้นอยู่กับการที่เราคบกับทุกฝ่าย
ห้าครับ
เราไม่มองใครเป็นศัตรู
ครับครับ
แม้กระทั่งพม่าเราก็ไม่มองเป็นศัตรูนี่คือประเทศเพื่อนบ้านเรา
อืมอืมอืม ครับใช่
เราจะไปเดินตามกฎตะวันตกที่ให้ปิดล้อมไม่ได้เพราะว่า
ครับ อืมอืมอืม
ชายแดนเรายาวมาก
ครับ
แรงงานพม่าก็อยู่ไทยเยอะแยะมากเลย
ครับ
นะคะ
เรามีเพื่อนแต่ว่าถ้าเพื่อน
เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้คือเรื่องที่ต้องศึกษาไง
ครับถ้าเพื่อน
เรื่องประวัติที่คุณต้องศึกษาค่ะ
ครับ ถ้าเพื่อนทะเลาะกันเราก็ไม่จำเป็นต้องไปทะเลาะกับเพื่อนฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะฮะเราก็วางตัวนิ่งๆรับฟังทั้งสองฝ่ายเป็นที่ปรึกษาที่ดีกับทั้งสองคนไม่ใช่นกสองหัวนะฮะ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ต้องเลือกไม่ต้องยุทั้งสองฝ่ายส่งไปอะไรแบบนี้แต่ว่าเรานิ่งๆอย่างที่วางสมดุล
คือผลประโยชน์ของประเทศ
อื
เช่
มครับครับครับ
คำนึงขอคำเดียวนะคะขอคำว่าประโยชน์ของประเทศของเรานะคะของเราไม่ใช่ประเทศใครนะคะ
ประโยชน์ของประเทศ ครับครับ ห้าครับ
ภายใต้อย่างนี้ค่ะค่ะ
พี่บุญรัตน์ครับ ครับ ระดับ50ปีเนี่ยพี่บุญรัตน์มีคดีหนึ่งที่มันดังขึ้นมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ว่าข่าวการเมืองไทยก็ชุลมุนมันคือเรื่อง JFK กับน้องชายซึ่งก็เป็นพ่อของเคนเนดีคนปัจจุบันที่กำลังจะลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในฝ้ากของพรรคของท่านประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยก็ออกมาเปิดโปงเรื่องว่า
ค่ะ
พ่อกับลุงเขาซึ่งถูกสังหารเสียชีวิตก็คือ JFK คือลุงเขาเนี่ยนะฮะ ถูก CIA สังหารคือเรื่องนี้มันเป็นข่าวที่เราติดตามเพราะว่าแน่นอนมันเป็นข่าวระดับ50ปีเช่นเดียวกันพี่บุญรัตน์มันมีความคืบหน้าอะไรยังไงไหม
ขอโทษ 40 เศษ
เอา40เศษเศษ40เศษเศษ
อีกแค่2-3 ปีค่อย50
<laughs> อีกนิดเดียว มีอะไรคืบหน้าไหมครับมันตื่นเต้นทีเดียวเพราะมันเป็นคดีที่โอ้โหทำเป็นหนังทำเป็นหนังสืออะไรเยอะแยะมากมายไปหมดพี่บุญรัตน์ครับ
คือไม่ใช่แค่ CIA ค่ะเพราะตามมาตลอดนะคะก่อนนั้นก็บอกเป็นมาเฟียใหญ่
อืมอืมอืม อ่าครับครับ
นะคะมีชื่อมาเฟียในกลุ่มไหนกลุ่มไหนที่มีความขัดแย้งด้านผลประโยชน์
ครับครับ
แล้วก็มีทฤษฎีเรื่องสมคบคิด
อืม conspiracy
ทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยก็
theory ครับ
มาทันสมัยกับเรื่องของว่าที่นายกที่สถาปนาตัวเองเป็นว่าที่นายกคนที่30 นะคะเพราะมันคือเรื่อง
ครับ อ่า <laughs> ครับ ทฤษฎีสมคบคิด
อ ลูมินาติทฤษฎีสมคบคิดว่าด้วยการจัดระเบียบโลกใหม่
อิลูมินาติอ่าครับ ครับครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเคนเนดีไปขวาง
ครับครับ
นะคะการจัดระเบียบโลกใหม่ที่อดีตประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชใช้เป็นข้ออ้างในการบุกอัฟกานิสถานบุกอิรัก
ครับ ครับ
จัดระเบียบโลกใหม่คำนี้นะคะ
ครับ ครับ
เขาก็บอกกลุ่มนี้คือกลุ่มที่ซึ่งทรงอิทธิพลในหมู่นักการเมืองมากมาย
อ่า ครับ พวก One World Order อะไรแบบนี้นะอ่าครับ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 อืม
คือกลุ่มที่อยู่เบื้องหลัง นะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของCIA นี่ก็มีส่วนเกี่ยวข้องมีหนังสือหลายเล่มที่เขียนว่า CIA นั่นแหละก็คือตัวการ
อ่าครับครับครับ
ด้วยจริงๆอาจจะหมายถึงหลายๆกลุ่มมาร่วมกันว่าเคนเนดีขัดขวางนโยบายของเขา
ครับ ครับ
ขัดขวางผลประโยชน์ของเขาในหลายๆเรื่อง
ครับอืมอืมครับ
นะคะ แล้วโรเบิร์ตน้องชายที่เป็นรัฐมนตรียุติธรรมตอนนั้นเองเนี่ยก็เป็นหมายถึงว่าตัวเก่งที่จะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีคนใหม่
อ่าครับ เป็นคุณพ่ออือฮึอืม
ก็จัดการด้วยวิธีการนี้เช่นกัน
ครับครับอือฮึครับครับ
นะคะ ซึ่ง พอพูดถึงอันนี้เนี่ยไม่ทราบอาทิตย์ก่อนพูดถึงเรื่องทฤษฎีของปฏิวัติสีส้มของจอร์จโซรอสหรือเปล่า
อ่านิดหนึ่งแตะไปนิดหนึ่งครับพี่อือฮึอืม
คือทฤษฎีนี้เนี่ยตอนนี้สัมพันธ์มากกับเรื่องของที่เล่ามาในเรื่องของกระบวนการ แนวคิดใหม่การจัดระเบียบโลกใหม่
ครับ
เพราะว่าที่การปฏิวัติสีส้มของจอร์จโซรอสซึ่งเขาใช้คำว่า Open Society นะคะเขาไม่ได้ใช้คำว่าปฏิวัติสีส้ม
อือฮึครับ ครับ
เขาจะมีนโยบายวิธีการเหมือนกับที่พวกเราจะเห็นคนรุ่นใหม่ทำ
ครับครับ
นะคะหนึ่งใช้โซเชียลมีเดีย
อืม
แล้วใช้โซเชียลมีเดียไม่กลัวค่ะ
ฮะ
แต่ใช้โซเชียลมีเดียในการบิดเบือน
ฮะ
ในการ ให้ร้ายว่ากล่าวให้ข้อมูลเท็จทั้งหมด
ครับ
คือเขาสามารถทำสารพัดวิชามารทุกอย่าง
อืมอืม
เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายของเขาเพียงอย่างเดียว
อือฮึ
เพราะฉะนั้นกระบวนการที่เรียกว่าวิชามารที่เราเห็นกันมาทั้งหมดเนี้ยเขาถือเป็นสิ่งที่ทำได้
ครับ ฮะ
เพื่อบรรลุเป้าหมายคือชัยชนะ
อือฮึ
นี่คือสิ่งที่ปฏิวัติสีส้มของจอร์จโซรอสซึ่งเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งและเป็นคนที่ โจมตีค่าเงินบาทจนเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งเขาทำ
ปี 40ครับอือฮึอืมอืม
แล้ววิกฤตปฏิวัติสีส้มที่ดังที่สุดคือปฏิวัติสีส้มที่ยูเครน
ที่ยูเครน Orange Revolution อ่าครับ
ตั้งแต่ปี 47 แล้วมาปี 57
ครับครับ
57นี่หนุนให้แม้กระทั่งเผาบ้านเผาเมือง
อือฮึ
จำได้ไหมคะ 57 ปีนั้นคือเผาบ้านเผาเมือง
ครับจำได้ ที่นู่นครับ
ขณะที่เรามีการประท้วงของกลุ่มสีเหลืองอย่างสันติ
ครับ
ก็เลยเกิดความเปรียบจำได้เพราะเป็นความเปรียบกันหมด
อ่าครับ
นะคะ
ครับ
และนี่คือย้อนรอยให้คุณเห็นว่าเขาสามารถทำทุกวิถีทางกลืนน้ำลายตัวเองโกหกพกลม ให้ข้อมูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการให้ข้อมูลบิดเบือนข้อมูลเท็จเขาถือว่าเขาทำได้ตลอด
อืมอืม ครับ ครับ
แล้วตอนนี้ก็ไปโจมตีอินเดีย
พี่อ่ะฮะ ครับพี่บุญรัตน์ครับ
แล้วโดนโต้กลับ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราคงต้องมาพากเรื่องนี้กันต่อยาวๆอีกรอบหนึ่งแต่ว่ามันมีข่าวที่มันจะเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวเหล่านี้ไหมก็คือข่าวเมตาเพิ่งโดนฟ้องนะครับ 45,000 ล้านบาทจากที่ไอร์แลนด์นะครับถูกฟ้องเนื่องจากว่าไปละเมิดข้อมูลเป็นการถ่ายโอนข้อมูลผู้ใช้ จากสหภาพยุโรปเนี่ย EU เนี่ยไปยังสหรัฐอเมริกา คือถ้าพูดเป็นไทยเนี่ยมันคือ PDPA นะครับ คือเอาข้อมูลของผู้ใช้เนี่ยส่งไปที่ ต้นสังกัดคือต้นสังกัดของ Facebook ของ Meta เนี่ยคือส่งไปที่อเมริกาคือโอนจาก
ใช่ค่ะ
EU ไปอเมริกา ถูกสั่งปรับ 45,000 ล้านบาทเล่นเอา Meta ก็คงจะหุ้นตก Facebook ก็คงกระอักนะครับ เจ้าตัวก็ออกมาอธิบาย
ขอโทษนะคะเขาเงินก้อนนี้ถือว่าเล็กน้อยมาก
สำหรับเขาเขาบอกว่า
ใช่สำหรับเขา
เป็นความไม่ยุติธรรมเป็นแบบอย่างกฎหมายที่อันตรายครับครับ
ค่ะ แต่เขาทำไง กฎหมายเขาทำได้ไง
อือฮึอือฮึครับครับ
เขาทำได้ไงใช่ไหมแล้วค่อยมาเสียค่าปรับนิดหน่อย
ครับ อันนี้ก็เป็นข่าวล่าสุด
ถือว่าน้อยนิดแต่เขาได้แล้วไง
นะครับ ครับอืมครับ
ค่ะ
พี่บุญรัตน์ครับอย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราคงติดตามเรื่องนี้กันต่อเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมมีเสียงคุณอานันท์ปัญญารชุนต้องฟังเสียงคุณอานันท์ปัญญารชุนที่ VOA สัมภาษณ์นิดหนึ่งครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในรอบต่อไปขอบพระคุณอย่างสูงพักผ่อนเยอะๆนะครับพี่บุญรัตน์ครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
FM 105 Smile Thailand